Bass in your face.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในช่อง f a v o r i Happy Ending นะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บภารกิจต่อไปเลยค่ะ วันนี้ก็จะเหมือนว่าจะรีบๆหน่อยนะแล้วก็จะมาบอกเรื่องเจ้าชายด้วยค่ะ ก็เนื่องจากว่าตัดใจแล้ว เพราะเนื่องจากว่ามันทนไม่ไหวจริง ๆ เพราะ มันทนไม่ไหวจริง ๆ เพราะเราไม่มีเวลาที่จะไปเก็บด้วย เพราะเรียนด้วยนะคะ ก็ไม่มีเวลาจะไปเก็บจริง ๆ ก็เลย ตัดใจทิ้งค่ะ แต่ว่ายังอย่างน้อยจะไปเก็บภารกิจของเจ้าชายด้วยนะคะ โดยแบบว่าไปอันนี้ด้วยแต่ต้องทำใจเหมือนกันว่าต้องไปด้วยกัน ก็คือก็ยังไม่อยากจะเสียชีวิตด้วย ก็ต้องทำใจอีกยาว งั้นก็ลุยกันเลยมาดูตั้งแต่ภารกิจแรกกันเลยนะคะ ก็ภารกิจแรกที่เราจะทำนะคะ คือง่ายมากเลยก็คือภารกิจที่เป็นรูปไฟนะคะ เดี๋ยวขอจุดเทียนก่อนแป๊บภารกิจจุดแรกที่จะทำนะคะ ก็คือมาการมายืนอยู่ตรงนี้นะคะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดับเทียนก่อน ดับเทียน คือตอนนี้ตัดใจมากเพราะเนื่องจากว่าไม่มีเวลาที่จะไปเก็บด้วย เพราะเรียนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มเรียนค่ะเพราะวิชาก็เริ่ม <laughs> แค่นี้ต่อมาไปทำภารกิจต่อไปเลยก็จะเป็นท่าที่เป็นแบบว่าอันนี้นะครับ นี่เป็นท่านั้นนะ ก็หาง่ายมากคืออยู่ข้างบนนู้นที่เป็นรูปแบบนี้นะนั่นตรงนั้นนะครับ เห็นปอสปิริตตรงนี้แหละ ก็แล้วก็เก็บ ก็เสร็จภารกิจของเขา จุดได้ปึ้ม มันจะเป็นจุดๆทางแบบนี้นะครับ ก็ให้เก็บไปให้หมดเลยนะ เก็บให้หมดเลย ถ้ามีคนอื่นเห็นด้วยก็เรียกว่าดีมากค่ะจะได้ช่วยเรา <gasps> ช่วยเรา คือเป็นทาง เพื่อนช่วยเราเก็บ เจ้าชายเมื่อไหร่ก็คนที่แบบว่าไม่ได้เข้ามาเลยก็เสียดายแน่นอน เพราะมันสนุกมาก แต่ว่าตอนจบคุณก็ต้องทำใจ ถ้าคุณใจพร้อมคุณจะเหมือน คุณก็จะแบบผ่านไปได้ดี แต่สำหรับฉันคือเป็นคนที่ใจไม่พร้อมมาก ก็เสร็จภารกิจอันหนึ่งแล้วก็ไปทำภารกิจต่อไปเลยครับ ก็จะอยู่ในที่นีเดอร์ ตึงตึงตึง ตึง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 ลืมเลย ยังไม่ได้ถ่ายตอนที่แบบว่าเราเข้ามาในนี้นะ ก็ เดี๋ยวจะแปะภาพที่ทางเข้าไว้ให้เลยนะ ทุกคนก็จะได้รู้ นี่ตรงนี้นะ ก็เราก็นั่งลงไปเลยเหมือนกับ คลิปไอ้เจ้าด่าน ด่านอะไร <laughs> ก็ช่างเถอะก็คงรู้กันแล้วก็ว่าเราต้องนั่ง นั่งตรงนี้เลยนั่งรอน้ำมันหมุนเสร็จก็จะขึ้นให้เราพิมพ์นะเราก็พิมพ์ไปเลย พิมพ์อะไรก็ได้เนี่ย พิมพ์ภาษาไทยสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว พิมพ์อะไรก็ได้เจอกันอีกแล้ว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วงั้นก็ไปดูภารกิจอันสุดท้ายได้เลย อยู่ข้างด้านนู้นตรงนู้นเลยนะ ก็บินเข้าอุโมงค์นั้นไปก็เรียบร้อยเจอแน่นอน ไปตรงนู้นนะ ภารกิจสุดท้ายของเราและ ภารกิจสุดท้ายของเรา ไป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 นะคะ ไปเรื่อยๆ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยด้วยค่ะ โอ๊ยชน ทุกคนเห็นตรงหาดทรายตรงนู้นหรือเปล่า ตรงนั้นแหละที่เราต้องไปนะคะ ไปเรื่อยไปเรื่อยเห็นแล้วเริ่มเห็นรางแล้วเห็นไหม งั้นเราวาร์ปไปเลย Let's go ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ไปตรงนู้น ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ปิ้ง เสร็จแล้ว ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กระทืบไลค์ด้วยกันนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเราก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เรานะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปพวกภารกิจแบบนี้ทุกวันเลย ก็ตอนนี้ก็ได้เฮียมาแล้วนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนน่ะ ช่วยกดกันด้วยนะ บ๊ายบาย แถมนะคะ ก็ตอนนี้เราก็เอาเฮียนสีส้มไปแลกเรียบร้อยก็ได้ ผมคนนี้มาแล้วนะคะ ว้าวดูเท่มากเลย แน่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  หุยดูดีมากเลยค่ะทุกคน
I can't seem to look away.